สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ตอนนี้อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่จังหวัดนครนะครับเนาะพี่น้อง มากับน้องมะลินะครับ เหมือนเดิม ไป พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทะเลนะครับเนาะ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ อยู่นี่คืออำเภอปากพนังครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช รู้สึกว่าชายฝั่งหินหลายกว่าปีที่แล้วที่เราเคยมานะครับเนาะ แต่ปีที่แล้วบ่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปีที่แล้วยังน้ำบ่ขึ้นหลายปานนี้นะครับ ยังได้เล่นดินทรายเล่นหยังอยู่นะครับพี่น้อง ทรายมาถึงพี้ครับ โขดหินที่ว่าชั้นพี้นะครับ ชั้นครับ ชั้นก่อนพี้นะครับ บรรยากาศร่มเย็นดีครับพี่น้อง เบิ่งแนวชายฝั่งนะครับเนาะ ติดถนนใหญ่นะครับเนาะ อยู่อำเภอปากพนังนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนาะ ภาคใต้นะครับเนาะ ติดกับอำเภอระโนด จังหวัดสงขลานะครับเนาะ โอ้ มีปูนะครับนะ นู่น ปูดำ ไต่งมๆ อยู่พี่น้อง เห็นบ่เนาะ ปูดำหรือปูเปรี้ยวบ่นี่ แต่ว่า โอ้ หลายโตนะครับนะ โอ้ ไต่งมๆ อยู่ พี่น้องพี่ โอ้ ปูหลาย ครับนะ พาไปเบิ่งฝั่งพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยย่างนะครับพี่น้อง ย้านมื่นนะครับเนาะ อุ้มลูกน้อยนำนะครับเนาะ ย้านมื่น บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ยามแลงๆ ครับ ตะเว็นค่อยใกล้ตกดินอยู่ประมาณ 4-5 โมงแลงนี่แหละครับพี่น้อง ตรงนี้เฮาลงมาถึงชั้นหินอันนี้เลยนะครับพี่น้องครับ ที่ว่าติดกับชายฝั่งเลยนะครับเนาะ ติดกับทะเลเลยนะครับ ทะเลที่มีกังหันลม แต่ว่าเฮาเลยมานิดนึงนะครับ กังหันลมก็สิอยู่ประมาณข้างหลังพุ้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ กังหันลมครับ ก็จะมีหอยนะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ มีปูนำพี่น้อง เอา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งปูเด้อ ปูหยังเนาะนี่เนาะ แอบอยู่นะ ปูเปรี้ยวหรือว่าปูหยังครับ พี่น้องครับ แอบอยู่นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ